皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาติวเนาะคำศัพท์ต่างๆเนาะเป็น อี พี แรกนะคะ เดี๋ยวพี่สุก็จะนะคะทำแบบนี้ไปจนถึงวันสอบเลยเนาะก็จะนะคะมาติวไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์กริยาคำศัพท์ใดๆใน เอ็น ห้า นะคะ ก็มาทบทวนด้วยกันได้เนาะโอเค วันนี้มาคำคุณศัพท์อีกนะคะ มาดูคำแรกนะคะก็คือข้อที่หนึ่งอ่านว่าอาตาดาชิสามารถดูคันจิได้ด้วยนะคะอาตาดาชิแปลว่าใหม่นะคะ นิบังข้อที่สองฟูรุย ฟุรุอิฟูรุยเก่า สามนะคะไกลก็คือโทย ตัวโทโออิโทยแปลว่าไกล ข้อที่สี่นะคะก็คือจิไก จิคะอิจิไก ใกล้นั่นเอง ข้อที่ห้าโอคี ใหญ่นะคะ ข้อที่หกนะคะจีไซ เล็กเนาะโอคีใหญ่จีไซเล็ก ต่อไปข้อที่เจ็ดโอ้ยแปลว่ามาก คำตรงข้ามก็คือสุคุไนน้อย ข้อที่เก้านะคะฮิโรย ฮิโรอินะคะฮิโรยกว้าง กว้างก็ต้องเป็นแคบเนาะเซไม เซไม ข้อที่สิบเอ็ดนะคะหนักนะคะก็คือโอโมยโอโมยนั่นเอง โอโมอิโอโมย ข้อที่สิบสองเบานะคะคาดุยคาดุย นะคะคาดุย ข้อที่สิบสามนาง่าย แปลว่ายาวนะคะนาง่ายนาใกล้ได้เลย ข้อที่สิบสี่มิจิไกสั้นนะคะมิจิกาอิมิจิไก นะคะต่อไปนะคะมาดูข้อที่สิบห้ายาก มุซึคาชิซึใส่เต็นเต็นมุซึคาชิยาก ยาซาชิง่ายเนาะยาซาชิ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดแปลว่าแพงก็ได้ราคาแพงเนดังกะทะไก หรือว่าสูงยามากะทะไก ข้อที่สิบแปดนะคะยาซุย ถูกเนาะข้อที่สิบเก้าฮิคุยเตี้ยนะคะข้อยี่สิบโออิชิแต่ถ้า เอ็น ห้า ยังเจอแค่อ่าฮิลาค่ะคันจิยังไม่เจอคันจิน่าจะเจอใน เอ็น สี่ เลย เอ็น สี่ ประมาณนี้นะ ต่อไปข้อยี่สิบเอ็ดอาซุย อาซุยตรงนี้นะต้องดูคันจิแปลว่าร้อน อากาศร้อน ข้อที่ยี่สิบสองนะคะซามุยซามุยหนาว อาซุยหนาอาซุยอากาศร้อนซามุยอากาศหนาวต่อไปอาซุยคันจิตัวนี้แปลว่าของร้อนอะสิ่งของที่เป็นสิ่งของนะคะมันร้อน ดูคันจิด้วยนะสำคัญนะ ต่อไปข้อยี่สิบสี่นะคะซือเมไต้แปลว่าเย็นเนาะเวลาเราสัมผัสเนี่ยเหมือนเราเอามือไปจับแก้วอุ้ยซือเมไต้อะไรอย่างเงี้ย ข้อยี่สิบห้านะคะโยยหรือว่าอี้นะคะจะแปลว่าดีเหมือนกันเนาะ ต่อไปข้อ ยี่สิบหก วารุย วารุย ไม่ดีนะคะ อ่า ยังไม่จบ ต่อไปนะคะ อ้วนนะคะ ฟูโตยนะคะ ฟูโตย แต่ไม่ใช่กับคนนะ อืม ฟูโตย ต่อไปนะคะ โฮโซย แปลว่าผอม แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะคะ อาไซ แปลว่าตื้นเนาะ อืม อาไซ ต่อไปนะคะ ฟูไข่ ฟูไข่ ลึก อืม แล้วก็นะคะ โอโซย ช้าเนาะ ช้าหรือสาย โอโซย หายใหญ่ เร็วไวนะคะ หายใหญ่ได้ เอ่อ มีสองคันจิเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนาะ ค่อยมาต่อคำคุณศัพท์นะละกันนะคะ วันนี้ก็เอาคำคุณศัพท์อีไปก่อนเนาะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนเนาะ หรือว่าบางคนที่กำลังสอบอะ บางทีก็ได้แล้วนะคะ ก็ถือว่ามาทบทวนด้วยกันเนาะ เล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับคนที่นะคะ อยากเรียนกับพี่สุเนาะ ก็แจ้งพี่สุได้นะคะ ในคอมเมนต์เนาะ หรือว่านะคะ ต่อไปก็จะมีพวกคำศัพท์นะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ